คนที่กระโดดถีบพระปีนเสานั่นน่ะ จนกระเด็นหน้าคว่ำ คาช่อง8น่ะไม่ใช่ใครแล้วครับจุกรู ก็ลูกศิษย์ของอาตมานี่เองแหละครับจุกรูนะครับ ไปนั่งรอหลวงพี่น้ำฝน นะครับ เดิมจะไปออกรายการแต่ยกเลิก รถที่ใช้ก็เป็นรถของวัด นะครับไผ่ล้อมสุดท้ายมาดูรายการแล้วอ้าว อาจารย์ถูกพาดพิงให้ร้ายจึงทนไม่ไหว จึงได้เรียกมาตักเตือนแล้ว นะครับตักเตือนแล้วว่า อย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปกระโดดถีบนะครับ ก็เรียก ลูกน้องหรือลูกศิษย์มาตักเตือนแล้วครับ ก็ว่ากันไปครับ นะหลวงพี่น้ำฝนแกก็ไม่ธรรมดานะ ทะเลาะกับใครก็แกก็นี่ นะท้ามาที่วัดเหมือนกันนะเท่าที่ผมจำได้ก็ไม่ธรรมดานะครับแกก็เป็น FC พี่เดนะก็ว่ากันไป นะหลวงพี่น้ำฝนก็บอกแล้วบอกว่าอะไรครับ นะครับนะครับแกก็ยอมรับนะครับ นะก็ลูกศิษย์ของอาตมาเองเนี่ยแต่อาตมาไม่ได้จ้างไปกระทืบนะ เขาก็ทืบกันเองก็สั่งพักงานไปแล้ว ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดจากปากของแกเองเวลาแกพูดไปพูดมาบางทีก็คนก็เกิดอาการหมั่นไส้ นะครับเกิดอาการหมั่นไส้แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายกัน นะ สมัยนี้ก็ต้องระวังนะฮะ ศาลเตี้ยกำลังมาแรง นะครับเริ่มตั้งแต่ศรีสุวรรณก็โดนกระโดดเตะก็ตบปากต่อยหน้า มาทนายธรรมราชก็โดนตบปาก นะพระปีนเสาก็โดนกระโดดถีบ คือความรุนแรงในสังคมนับมันก็มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง คำพูดคำจาอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะก็ว่ากันไปครับก็ไปแจ้งความหลวงพี่บอกไม่ได้ใช้ให้ลูกศิษย์ไปกระโดดถีบไม่ได้ใช้ให้ลูกศิษย์ ไปกระโดดถีบนะครับ นะ ฉันเปล่านะเขาทำเอง ก็จุกรูกันไปนะครับว่ากันไปนะครับ นะก็ว่ากันไปนะครับว่าใครจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังคำพูดนะครับ เนี่ยก็สุดท้ายเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกัน ศาลต้องศาลเตี้ย อาจารย์เดชาระวังตัวด้วยนะครับ จะมีคนมาทำร้ายร่างกายครับขอบคุณครับ นะผมไปไหนมาไหนผมก็ระวังตัวผมมีลูกน้องมีคนดูแลอยู่แล้ว นะครับนะก็ระมัดระวังอยู่แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถึงเวลาผมบอกลูกน้องแล้วใครจะมา กระทืบพี่เดก็ลงมือก่อน ค่าอยู่ค่ายาค่าทำศพอะไรเดี๋ยวก็พี่เดก็รับผิดชอบเอง นะครับเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องห่วงเลี้ยงดูเสร็จติดคุกติดตารางก็ดูแลเพราะฉะนั้นผมก็สั่งลูกน้องผมเวลาไปก็ 2-3 คนนะครับ ก็ลงมือก่อนเลย นะครับค่าทำศพประกันตัวสู้คดีอะไรต่างๆก็จะดูแลหมดลูกเมียเพราะว่าของผมเนี่ยเน้นลงมือก่อน นะครับเพราะว่าถ้าเราลงมือช้าเนี่ยมันอาจจะไม่ทัน นะครับนิสัยผมถ้ารู้ว่าใครจะทำร้ายเราใครจะกลั่นแกล้งเรา นะครับเราต้องชิงลงมือก่อน คือนิสัยเราเป็นอย่างนั้น นะครับคือเป็นคนต้องชิงลงมือก่อนคือต้องหมายก่อนเนี่ยผมเพื่อนมีเพื่อนเป็นผู้บัญชาการเรือนจำนะครับที่สงขลาเนี่ยเขาบอกนะครับพี่เด ผมเนี่ยนะมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยปืนต้องพกตลอดอะ ถ้ามีใครจะยิงเราเนี่ยเราก็ต้องงัดออกมา ก่อนตายยังไงก็ยิงสวนสักนัดสองนัดก็ดี นะครับผมก็ติดนิสัยเพื่อนผมคนใต้นะเพราะว่าผมไปเปิดสำนักงานที่ใต้เนี่ย นะครับอยู่ที่บ้านผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยอยู่ตั้งเท่าไหร่2 ปีได้มั้ง ก็ไปใต้บ่อยไปสงขลามีสำนักงานอยู่สงขลา นะครับนะก็มีสำนักงานเชียงใหม่ก็มีนะโคราชก็มี กรุงเทพมี7 สาขาสมัยก่อนยิ่งกว่าเซเว่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อะไรก็แล้วแต่ก็ นะก็ชิงลงมือก่อน นะครับถ้าผมใครจะเล่นผมนะส่วนใหญ่ผมชิงลงมือก่อนไม่รอให้ใครมาเล่นผมก่อนนิสัยไม่เป็นงั้นอะ เปิดก่อนได้เปรียบนั่นนะใช่ใช่ชอบอาจารย์ครับเราตรงไปตรงมานะครับนะเพราะนั้นใครจะเล่นเราก็ไปไงเอาก่อนเลยนะครับนะจิบไวน์หรือยังครับยังครับ นะครับน้ำฝนกับทีละเรียกพระได้ไหมครับก็ยังเป็นพระยังไม่สึกนะครับก็ทั้งสองท่านหลวงพี่น้ำฝนนี่แก ก็ตรงไปตรงมาก็สไตล์นักเลงอยู่นะ ก็นะครับส่วนทีละนั่นก็เหมือนกันก็นั่นก็อะไรปีนสงปีนเสาก็ไม่รู้ทำไมจะไปปีนทำไมหรือ ไปถูเสาถ้าก็หมดเรื่องไปนะ ก็ว่ากันไปครับ นะครับว่ากันไปครับ มิจฉาชีพเยอะนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับระวังมิจฉาชีพใส่ร้ายนะครับอาจารย์เป็นห่วง ครับขอบคุณมากครับ นะฮะ ถูกใจอาจารย์ครับชิงลงมือก่อนนะทำอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องนะถ้าเห็นใครจะฆ่าเราจะยิงเรานะเราลงมือก่อนนะ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาเป็นศพ นะเราก็อย่างเป็นเราเป็นผู้ต้องหาเขาเป็นศพ นะครับไม่ใช่ว่าเราเป็นศพเขาเป็นผู้ต้องหา เพราะฉะนั้นถ้าเลือกระหว่างเป็นศพกับเป็นผู้ต้องหาเนี่ย เลือกเป็นผู้ต้องหาดีกว่า นะครับนะครับนะเข้าใจนะ พี่เดดื่มหรือยังครับจะได้พูดคล่อง ยังครับยังครับดื่มน้ำเปล่า นะครับ มีอะไรก็ถามมาเลยนะครับจุกรูครับ นะครับ ตาแดงบอกว่ายังไม่ดื่มยังครับยังไม่ได้ดื่มเลยครับยังเลยครับ เรื่องทิปไม่อาบน้ำ แบบนี้คิดอย่างไรอ๋อผมไม่ได้ดูเลยนะมันเป็นไงทิปอาบน้ำเป็นไง นะมีข่าวมีอะไรมันเรื่องอะไรเนี่ยเยอะเหลือเกินวันๆเนี่ย นะมันเป็นยังไงวะเนี่ยทิปอาบน้ำอาบเนื้อไปดูที่ไหนล่ะ นะมีเป็นยังไงครับ นะครับพี่ตั้มจะสู้ได้ไหม ทนายตั้มจะสู้คดีได้หรือไม่อยู่ที่พยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐาน มันชัด นะเป็นต่อก็ชนะแต่พยานหลักฐานถ้าสู้พี่อ้อยเขาไม่ได้ก็แพ้ เรื่องราวมันก็มีอยู่แค่นั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับพยานหลักฐานว่านะของใครน่าเชื่อถือกว่าแค่นั้นครับ นะครับ นะครับ นะคนตายมันพูดไม่ได้ใช่ใช่นะครับชัดเจนนะครับ สบายสบายกันครับ นะครับนะฮะว่ากันไป นะครับสบายๆครับ ตำรวจเรียกเงินค่าทำคดีจ่ายแล้วไม่ทำคดีครับโอ้ยตำรวจที่ไหนเนี่ยตำรวจรับราชการไม่ใช่รับจ้างนะไม่ใช่ไปแจ้งความแล้วเรียกเงินเรียกทองอันนี้ก็ถ่ายคลิปอัดคลิปไว้ นะครับแล้วก็ดำเนินคดีได้นะครับผิดทั้งวินัยและอาญานะครับนะตำรวจที่ไหนเรียกเงินเรียกทองเรียกไม่ได้นะครับ เล่าข่าวหมอหน่อยครับ นะครับหมอที่ว่าโดนกล่าวหาว่า ฉ้อโกงประชาชนใช่ไหม นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนเดี๋ยวดูนิดนึง นะครับดูนะครับเดี๋ยวดูหาข่าวนี้นะ เป็นหมอคนดังถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชน นะครับชวนอะไรลงทุนเนี่ย นะผู้เสียหายเดือดร่วมลงทุน170ล้าน นะคุณหมอเสีย นะครับ เดี๋ยวครับดูนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ เดี๋ยวหาข่าวนิดนึง ก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะฮะ นะครับหมอบุญ เดี๋ยวดูนะครับ นะครับดูหาข่าวนะฮะ นะครับเดี๋ยวดูนะดูข่าวนิดเนื้อหานะครับเขาบอกว่าเปิดพฤติการ คุณหมอบุญผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงฟอกเงินเช็คเด้งหลอกลงทุนพันล้าน อันนี้เป็นข้อกล่าวหานะครับเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับนะเปิดพฤติกรรมหมอบุญ นะครับผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลธนบุรีผู้ต้องหากับพวกคดีฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฟอกเงินจ่ายเช็คเด้งหลอกลงทุนในธุรกิจการแพทย์ ศูนย์พันล้านบาทตำรวจนครบาลเร่งติดตามสืบค้นยึดทรัพย์สินคืนผู้เสียหายทั้งหมด นะ ก็วันนี้เป็นการแถลงข่าวของกองบัญชาการตำรวจนครบาลคดีหลอกร่วมลงทุน 7,500 ล้านโอ้โหเยอะ นะครับมีคนหลงเชื่อเยอะนะไม่น่าเชื่อทำไมคนหลงเชื่ออะไรกันเยอะแยะนะครับ นะคนก็มีเงินมีทองไปหลงเชื่อให้แกหลอกไปเนี่ยครับ 7,500 ล้าน นะครับตอนนี้แกก็โดนเป็นผู้ต้องหานะครับ เป็นผู้ต้องหานะครับยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะอันนี้ผมอ่านข่าวนะครับไม่ใช่แกเป็นผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงฟอกเงินจ่ายเช็คเด้งโอ้โดนหลายดอก นะครับฉ้อโกงก็คือ นะ โดยทุจริตหลอกลวงเอาเงินเอาทองเข้าไป ฉ้อโกงประชาชนคือ นะประกาศเป็นการทั่วไปให้ประชาชนมาลงทุน นะโดยไม่จำกัดจำนวนใครก็ได้มีเงินมีทองมาพอไม่กูหลอกก็มาเลยอันนี้เขาเรียกว่าฉ้อโกงประชาชน ฟอกเงินเป็นคนละฐานความผิดกับฉ้อโกงประชาชนพอผิดฐานฉ้อโกงประชาชนปุ๊บ มันเป็นความผิดมูลฐานก็ไปดำเนินคดีฟอกเงินต่อ ฉ้อโกงประชาชนติดคุก กรรมละ5ปี นะส่วนฟอกเงินกรรมละเท่าไหร่10ปีมาตรา60นะครับนะเพราะนั้นก็พอโดนฉ้อโกงประชาชนเสร็จโดนฟอกเงินอีกก็เท่ากับ5บวก10เป็น15ปี นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าผู้เสียหายกี่คนก็คูณไปนะครับนะมีกี่คนนะคูณไปสิครับ นะครับเช็คเด้งก็หมายถึงจ่ายเช็คเด้ง จ่ายเช็คชำระหนี้แล้วเด้ง ไม่รู้อยู่แล้วไม่มีเงินในบัญชีแต่ดันไปจ่ายเช็คเด้งอันนี้ก็จะมีความผิดอีกส่วนหนึ่งนะครับนะฮะ นะ วันนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลก็แถลงข่าวนะครับคดีหลอกลงทุน นะครับนะทำให้เขาหลงเชื่อนะครับ นะผู้เสียหายทยอยแจ้งความร้องทุกข์ต่อสน.ห้วยขวาง นะครับ นะมีผู้เสียหายทั้งสิ้น247คนมูลค่าความเสียหาย 7,500 ล้านบาทโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นไหมเนี่ย พี่น้องที่เคารพครับคนมีการศึกษาคนจบด็อกเตอร์คนเป็นครูบาอาจารย์คนเป็นหมอ นะครับเดี๋ยวนี้ก็หลอกลวงเรื่องการลงทุนกันเยอะนะ ด็อกเตอร์บ้าง นะ เป็นหมอบ้างชวนลงทุนเยอะนะคนดังๆเนี่ยคนการศึกษาสูงเนี่ยก็เป็นไง นะครับบางคนก็อาศัยความเป็นคนมีการศึกษาสูงครูบาอาจารย์เป็นหมอเป็นอะไรต่างๆก็ มาหลอกลวงคนลงทุนเยอะ นะครับนี่ครับเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะฮะ นะครับ นะ โอ้น่ากลัวนะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายครับ นะ พฤติการนะครับ ในการกระทำความผิดตำรวจเขาแถลงข่าวผู้เสียหายได้รับการติดต่อชักชวนจากตัวแทนบริษัทหลักทรัพย์ โบรกเกอร์ว่าตนเป็นตัวแทนระดมเงินลงทุนให้หมอบุญ นะครับโดยแจ้งว่านำเงินไปลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ นะครับโครงสร้างศูนย์มะเร็ง นะโครงการ Wellness Center โรงพยาบาลในลาวเข้าร่วมลงทุนกับโรงพยาบาลในเวียดนามโอ้โหโครงการนี้โคตรเพ้อฝันเลย นะครับ นะมีคนบอกการลงทุนมีความเสี่ยง นะครับนะ คุณหมอได้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองโดยกล่าวอ้างว่าจะมีการลงทุนผ่านสื่อสาธารณะเว็บไซต์สื่อออนไลน์สำนักพิมพ์หลายแห่งมีการทำสัญญากู้ยืมเงิน โดยเสนอให้ผลตอบแทนสูงกว่าสถาบันการเงินและจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้เงินกู้ดอกเบี้ยในชื่อของหมอบุญรวมทั้งมีบุคคลในครอบครัวเป็นผู้ค้ำประกันตามสัญญาและเซ็นสลักหลังเช็คทุกฉบับ มอบให้ผู้เสียหายโอ้โห ทั้งจ่ายเงินกู้ทั้งจ่ายเช็คทั้งอะไรต่างๆมีคนค้ำประกัน ก็ทำให้ใคร ผู้เสียหายหลงเชื่อโอ้ยเป็นหมอเป็นใหญ่เป็นโตเป็นคนมีการศึกษานะครับมีลูกเมียเซ็นค้ำประกัน นะครับเป็นไง เป็นเจ้าของโรงพยาบาลคนก็เชื่อหลงเชื่อครับนะครับเสียเงินเสียทองไปจำนวนมากปรากฏพอรับเช็คมาปรากฏว่าเด้ง พฤติกรรมดังกล่าวจึงกลายเป็นร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันให้กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฟอกเงินอ๋อโดนแชร์ลูกโซ่ด้วย แชร์ลูกโซ่ก็คืออะไรโฆษณาหลอกลวงให้คนมาลงทุนแล้วบอกจะได้ผลตอบแทนมากกว่าแบงค์ให้ นะครับ นะครับนี่ก็ครับคือความผิดฐานพวกนี้ครับ นะครับหลงเชื่อนะฮะ อยากรวยเร็วอยากได้ผลตอบแทนเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าพี่น้องประชาชนติดตามพี่เดแล้วเนี่ยจะไม่ไปร่วมลงทุนหรอกเพราะพี่เดเตือนภัยทุกวันครับ นะครับเตือนกันทุกวันครับ นะครับนี่แหละครับ นะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสั่งให้พลตรีนพสิน พลตำรวจตรีสมควร นะครับเร่งรัดโดยด่วนเนื่องจากมีผู้เสียหายจำนวนมาก นะครับ นะครับนี่ก็มีแผนเผยอะไรต่างๆนะฮะ ก็ศาลอาญาอนุมัติหมายจับ เมื่อ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ กับพวกรวม 9 คน ก็เป็นผู้ต้องหาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เขาตกเป็นผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชน นะครับถูกกล่าวหานะครับ เจ้าที่ตำรวจสามารถจับกุมกลุ่มผู้ต้องหาได้5 คนแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมร่วมขบวนการ สืบค้นยึดอายัดทรัพย์สินต่างๆผู้ต้องหานำมาคืนผู้เสียหายให้มากที่สุด นะครับก็เตรียมนะครับที่จะไปจับกุมยึดทรัพย์สินมามันจะเหลืออะไรหรือเปล่านะ นะครับนี่ก็เป็นคดีใหญ่นะครับพี่น้องครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปแจ้งความก็ไปแจ้งความนะครับนี่เขาบอกอะไรสน.ห้วยขวาง เยอะนะครับเดี๋ยวนี้คดีประเภทหลอกลวงนี่เยอะนะครับคนดังๆหลอกลวงนี่เยอะ นะมีกันทุกอาชีพหลอกลวงเยอะ นะครับหลายคดีที่เป็นคดีฉ้อโกงประชาชนเช่นนะคดีอะไรดิไอคอน คดีคุณหมอ คดีแม่ตั๊ก นะ หลายคดี ช่วงนี้มีแต่เรื่องของการฉ้อโกงเพราะนั้นเราอย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆ นะครับนะครับนะ นะ